ทุกคนครับในตอนนี้ร้อนมากครับแล้วค่าไฟก็แพงมากด้วยครับพี่หมีก็เลยนะครับเตรียมตัวที่จะทำโครงการบริจาค แอร์โซล่าเซลล์หรือว่าแอร์พลังงานแสงอาทิตย์ให้กับพี่น้องชาวเขาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลครับโดยโครงการบริจาคโซล่าเซลล์นะครับพี่หมีนะครับทำกิจกรรมบริจาคโซล่าเซลล์เนี่ยเป็นประจำทุกปีนะครับชื่อโครงการว่า Solar Given ครับล่าสุดเลยนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาพี่หมีได้เดินทางไปบริจาคปั๊มน้ำโซล่าเซลล์หรือว่าปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่ตรงตะเข็บชายแดนไทยพม่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ไปบริจาคชุดนอนนาโซล่าเซลล์ให้กับบางครอบครัวนะครับที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับจะได้มีพัดลมนะครับทีวีตู้เย็นหลอดไฟใช้ทั้งในตอนกลางวันแล้วก็ในตอนกลางคืนนะครับแล้วก็นอกจากกิจกรรมการบริจาคโซลาร์เซลล์แล้วนะครับช่องรายการของพี่หมีโซลาร์เซลล์ยังได้ลงพื้นที่ไปสอนความรู้วิธีการนำเอาโซลาร์เซลล์มาใช้ในการลดต้นทุนในการทำการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสอนให้พี่น้องเกษตรกรสามารถติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์หรือว่าปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยตัวเองนะครับรวมทั้งนะครับสอนวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำ submerse หรือว่าปั๊มน้ำบาดาลเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่แห้งแล้งนะครับไม่มีน้ำบนผิวดินใช้นะครับต้องแก้ปัญหาโดยการเจาะบ่อบาดาลแล้วดึงน้ำนะครับจากใต้ดินเนี่ยเอาขึ้นมาทำการเกษตรครับรวมทั้งนะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับยังได้ทำสื่อการเรียนการสอนแบบออนไลน์ให้ฟรีนะครับกับทุกๆคนที่สนใจเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับก็สามารถนะครับเข้ามาเรียนรู้นะครับเรื่องของโซลาร์เซลล์ได้นะครับที่ช่องรายการ YouTube พี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับหลังจากที่ดูคลิปจบแล้วนะครับช่วยกันนะครับส่งต่อความรู้ให้กับเพื่อนๆของพวกเราได้นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องรายการของพี่หมีโซลาร์เซลล์นั่นเองครับแล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ